เมนูตามใจผัวนะคะทุกคน อ้าวตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมันค่ะ อันนี้น้ำมันหมูที่เราเจียวเองนะคะทุกคน มีแคบหมูด้วย ห้าชิ้นแถมให้ไป แล้วเราก็จะผัดพริกแกงค่ะ มีพริกแกงนี้ผัดแบบนี้คงไม่ไป คงรู้แล้วใช่ไหมว่าคืออะไร ผัดพริกแกงแน่นอน วันนี้เราจะผัดเป็นหมูชิ้นนะคะ เพราะว่าผู้ชายเขาไม่กินหมูติดมันนะ เราก็เป็นเมนูตามใจเขา รสชาติก็ไม่ต้องปรุงเยอะนะคะ ใส่แค่น้ำปลาผงชูรสน้ำตาลนะ ซอสไม่เอานะคะ สูตรไม่ยากค่ะ ก็เลยต้องตามใจเขาหน่อยนะคะ ผัดหมูสุกแล้วก็ใส่ถั่วไปเลยจ้ะ ผัดถั่วไปเลยค่ะ ถั่วของเรานี่ผัดไปเรื่อยๆมันสุกนะคะทุกคน จากม่วงมันจะกลายเป็นสีเขียว เห็นไหมมันเขียวแล้ว แปลกมากเลย เดี๋ยวมาปรุงรสชาติกันค่ะ ตามที่สั่งเลยค่ะ น้ำตาลค่ะ ผงชูรสค่ะ น้ำปลาค่ะ ตามใจเธอแล้วนะ ฉันตามใจเธอแล้ว ใบโหระพาใส่ลงไป ปิดท้าย ชิมหน่อย อร่อยไม่อร่อยก็กินไปเถอะ รสชาติที่เธอต้องการอ่ะ มันเป็นสิ่งที่เธอสั่งอ่ะ เธอก็กินไปเถอะ อร่อยไม่อร่อยก็กินไปเถอะ